สวัสดีครับผมเบิ้ลปทุมราชครับมื้อนี้ผมมีเมนูดีๆมาฝากครับและที่สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์ของเขาครับ น้ำปลาแดกเบิ้ลปทุมราชคือแบบผู้ใดที่มักรสชาติปลาแดกตวงๆเข้มๆครับแล้วก็บ่ได้เปรี้ยวแห้งหวานแห้งครับต้องเอาตัวนี้ไปกินเลยนะครับผมมักเลยครับโดยเฉพาะเมนูง่ายๆครับ ผมสิมักส่งพวกขนมจีนกินนะฮะบ่ต้องใส่หยังหลายเลยนะครับแค่ใส่ปลาแดก ปลาแดกลงไปก่อนนะครับ ผู้ใดมักเข้มก็ใส่หลายนะครับมักบ่เข้มก็ใส่หน่อย บักนาวลง พริกป่นนะครับพริกป่นผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย เนี่ยผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง กลายเป็นเมนูง่ายๆโชว์ง่ายๆเลยกินแบบ ซีดๆเดี๋ยวเด้อ พี่น้องเบิ่งตามเด้อ มันสิได้ความนัวกลมกล่อมแบบพอดีเลย ปลาแดกนะครับปลาร้าปรุงรสแบบตวงๆของเบิ้ลปทุมราช ผู้ใดมักเผ็ดมักส้มก็เติมบักนาวเติมพริกผงใส่อีกไหมก็ได้นะครับ อย่างแล้วแต่เฮาเลย นี่ เรียบร้อย นี่ครับ มีปลาแดกแค่ปุกเดียวครับ ก็สามารถให้เมนูหนึ่งได้แล้วเดี๋ยวผมจะชิมสู่เบิ่ง เอาส้มอีกน้อยนะ แซ่บ จริงๆผมเป็นคนกินเผ็ดกว่านี้เด้ โอ้ very good ซูมเข้ามาเบิ่งพี่น้อง อยากให้เห็นน้ำปลาแดก ผู้ใดที่มักรสชาติ เข้มๆตวงๆแล้วก็ตำส้มตำออกมาเป็นภาพสีดำๆน้ำเข้มๆโอ้ย บ่ต้องห่วงครับ น้ำปลาร้าสีเข้มข้นรสชาติก็เข้มข้น ฝากน้ำครับพี่น้อง น้ำปลาร้าปรุงรสเบิ้ลปทุมราชครับ